หม้อหนึ่งเลยนะครับก้อยเบิดนี่ละ กินกันหลายคน ผงชูรสนี่บ่ใส่ตะมาเขานะครับ ข้าวคั่วครับใส่ลงไป หน่อยหนึ่งพอน้ำปลาก็อย่าฟ้าวใส่หลายนะครับ ค่อยๆใส่ครับ บักนาวบีบลงไป ใส่บักพริกบาดนี้เอาที่เด็ดเรา ผู้มักเผ็ดก็ใส่หลายครับ ผู้มักน้อยก็อย่าใส่หลายมันสิกินบ่ได้ คนเอานี่ล่ะ ใส่ผักพี่น้องครับหอมเปรย์แล้วก็หอมเรานี่ล่ะ บู๊ยไผว่าบ่แซ่บก็ไปหาหมอซะเด้อครับนี่